ระเบิด เปิดที่เคยเกิดเหตุ
เมื่อกี้เมื่อกี้ก้อนก้อนมันขึ้นนั่งบนรถเข็นพี่ก็เลยบอกว่าแน่ใจเหรอว่าจะนั่งบนรถเข็นที่พี่เข็น
เปิดที่เคยเกิดเหตุ
เขียนแล้ว
เขียนระเบิดเขียนว่า
ชิบหาย
เห็นว่า
เกินเกินเกินเอาออกเอาออก
เป็น
อุ้ยเลเซอร์
เป็น ไป
พี่ไม่บอกขอโทษขอโทษผมยังของไว้อยู่
พี่มิวเฮียเนี่ย
มิวตายได้ไงอ่ะ
เออผมผมถือของมาชนแล้วพี่มิโดนเลเซอร์ยิงต่อ
อะไรพี่ได้ยินได้ยินพี่พูดแต่เราหายไปเลย
ไม่คือผม
ฆาตกรอำพราง
ผมหยิบของมาชนจังหวะที่แบบบอกเลเซอร์พอดีไม่ทัน
อันนี้ตายแล้วปะ
ตายแล้วเลเซอร์ตายแล้ว
พี่ปิดไม่ได้ปิดไปดีปะ
เฮ้ย
ก็ก็
พัดลม
ได้เหรอ
พัดดู
เอาเรื่องว่ะเอ้ยเราจับได้ปะเราจับมันลงได้ปะ
มันไม่ลงอ่ะ
ไม่ลง
อ๋อมันต้องกดให้ให้พัดลมต่ำอ่ะนี่ต้องกดให้พัดลมต่ำต้องกดให้พัดลมต่ำ
อุ้ยเกาะ
นี่ไง
ได้ปะได้ปะได้ปะ
เออ
สวยสวยลุก
เออพัดลมมันกลัวนะ
เนี่ยอันลม
ขอเก็บพัดลมเอาไว้ใช้อ่ะ
เออจริงพัดลมโอเค
อุ้ยอุ้ยตัวอุ้ย ตัวตัวตัวบอนนี่ดำบอนนี่ดำ
เป่าได้เหรอวะ
ไม่ไปอ้าไม่ไป
ไปมันไม่ไป
โอ้ยโอ้ย
นี่สุดยอดลูกพระเจ้าตากอุ้ย
มันตกไปข้างล่างมันตก
เอาใช่เหรอ ตกตกพี่ปิ้น
ก็เหรอ
กอกอเดี๋ยวหล่นเดี๋ยวหล่นตอบมอกปะ บอพี่ปิ้นอะ
จะตายเหรอ
ไม่ตายไม่ตายแต่ว่าตกเฉย
อยู่ข้างบน
ใช่ไหม
ไม่มีเนี่ยลงมา
ใกล้ไปละมั้งเนี่ยโอ้
มันมีกล่องมัน
วะ
ปิดล่างล่างลงล่างลงล่างลงล่างมุด
อ๋อ โอ้ยทัน
โอ้ยทันพอดีทันพอดีเลย
เยี่ยมเยี่ยม
อะไร อุ้ยอะไรวะทำไมมันลอยได้วะอ๋อ ก็แสดงว่าห้องเปิดอยู่แถวนี้ไม่ต้องยกไป อยู่แถวนี้แหละ เออเออเนี่ยห้องนี้แหละ
เดี๋ยวลาก
อ้าวไม่ใช่เหรอไม่ใช่ห้องนี้เหรอ อ๋อเปิดได้ไหมเออตรงนี้ห้องของเต็มเลยเดี๋ยวยกก่อน ไปได้ปะบักปะ
เออออกไปมา
เอาไม่บักไม่บักไม่บัก
โอ้ย ของนี่
เออเออนี่ไงนี่ไง แต่ว่าช่วย เอาออกไปก่อนได้ไหมเนี่ย มันบักไง
ตกข้างล่าง เอา
แล้วก็เริ่มจากวันนั้นแล้ววันก็ก็เริ่มจากวันนั้นนั่นแหละไอ้ที่เล่นกันตอนนั้นนะ
เอาตกเลย
อ่ะผมผมเข็นเข้าเลยนะผมเข็นเข้าเลยนะ
เออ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  ฆ่าแล้วออกมานะหลบออกมาหลบออกมาหลบออกมา
ได้ครับพี่อ่ะออกมาแล้วพี่ปิน
อุ้ยกบเอ้ยแล้ว
เฮ้ย เป็ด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 
เป็ด ไปลากเป็ดเข้าไปเลย
คุณปอรับเป็ดทันเข้าไปให้ปะคุณปอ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 
ปอ ปอระวังนะ เออ
Welcome back
บอกเออ
มาหันหลังหันหลังมาหันหลังคนละเดี๋ยวให้ให้ให้คนละสองจุด
หาสิ
วันนี้เฟิร์สวันนี้เฟิร์สเป็นตัวโจ๊ก
มา
ตอนเราจะตบเป็ดก่อน
มาให้คนละให้คน
ฮะ
ตายได้ไง
คืออีพี่ปิ่นคือจะบอกว่า
อุ้ยก้อนตีอ่ะ
ช่วยเซิร์ฟเวอร์ปิด เฟิร์สก็เลยเข้าไปข้างในแล้วไปช่วยดึงดึง
ก้อนก้อนเดี๋ยวมัน
ของ หล่นเลย
ก้อนเคลียร์เขาที่
อะไรอ่ะ
ไม่ไม่เห็นไม่เห็นข้างหลังไง
ตาย
อ้าวโฟงนี่ว่ะ
ฉันเองฉันเอง
มอง
รอหรือเปล่า
ไม่เออไม่เห็นว่ามีเหวข้างหลังก็ถิดตายเลยเนาะ
เก่งมากโฟ ง
เออเฟิร์สไม่เห็นมีเหวไงตอนแรกก็แบบกูก็ตั้งใจดึงเลย
พี่มิว ผม
ระวังเหวระวังเหวย้ำเตือนดี
จริง
พี่มิวผมขอโทษเมื่อกี้
ได้เลยงั้นเอาเลือดมาให้หมดจนกว่าจะเลือดจะเหลือหนึ่ง
อ่า
จังหวะมันซิทคอมจนแบบพี่พี่จังหวะพี่มิวหันมาชนของผมที่ผมถือพอดีไงเมื่อกี้
เออเอียกูตกใจไม่ดอกกูร้อง
คือกรีดพอดี
คำว่า
เฮีย
ผมเรียกคำว่าเฮียก็แล้วก็ชนแล้วก็เอื้อ
เหี้ย อุเกินแต่แต่มันก็หลบ
ผีจีบีมานะผีจีบีมานะผีจีบีผีจีบี
ได้ได้ แต่มันก็หลบไม่ทันอยู่แล้ว ไหนผีวะ
ไปบอกเลย
นั่นไงเห็นไหมล่ะเห็นไหมล่ะ
เอาปอนวะ
เห็นว่าละผีอยู่ไหน
ไปแล้ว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 ผีผีคู่จัด
อีเหี้ย
เห็น
ไม่คือปอน
ยืนข้าง
คือปอน
ตายได้ไงวะ
ปอนหันหน้าไม่ไม่น่าจะโดนนะปอนเนี่ยมันเอาปอนคนแรกเลย
เออ ปอนโดนได้ไง
ชอบ ไม่ไม่แต่ไม่ไม่ผีมันหันมาตอนที่คุณปอนอยู่ที่โล่งพอดีไงมันน่าจะโดนมันน่าจะเห็น
อ๋อเหรอ
ใช่
ปอนอยู่ที่โล่งมาก
ชอบ
มันกลับมามันกลับมา
อ๋อ ปล่อยหนูไป มา
พี่พวกเดี๋ยวผมยิงไงผมยิงไงพี่พวก อ้าวมันไปอีกฝั่งหนึ่งอะ
เออเออลองล้างมันพี่ปิ้นนะ
เออเย็นแม่เย็นแม่เลยเออเออ
เออ ชีวิตแรกชีวิต
อุ้ยเลเซอร์เลเซอร์ขึ้นบันไดมาเลเซอร์ขึ้นบันไดมาอีกจ้ะเร็ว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 หนีหนีหนีอีดอก
อ้าวไอ้สัตว์ไม่โดน
มันอยู่ไหนมันอยู่ไหนครับไปไหนไหนมันเดินมาปะ
ไปแล้ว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 
งั้นเดี๋ยวผมผมไปปล่อยระเบิดแบบลูกหน้าปาล์มก่อนผมไปปล่อยระเบิดหน้าปาล์มก่อน
เนี่ยเลเซอร์เลเซอร์ เลเซอร์มา
เออเออ
ลากได้ไหม โอ้เหี้ย
ไม่ทันไม่ทันพี่พงษ์ไม่ทันไม่ทันไม่ทัน
โอ้
พี่ พี่เอเลี่ยน
อ๋ออ๋ออ๋อ
เอเลี่ยนเอเลี่ยน เฮียไปไหนก็ที่ตรงที่สัตว์
ยิงไม่โดนอีกแล้ว
โอ้พี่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  พี่
ไม่ล้ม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 
อ่า
โอ้ยเวน
ตัวผมล้มเฉยเลย
พี่มิวคือผู้สังเกตการณ์ของแท้
จริงอีดอกทำอะไรก็ไม่ทันอีห่า
เห็น เห็นทุกอย่างเราไม่สามารถทำอะไรได้
เฮ้ยดาบ เฮ้ยดาบดาบดาบผมหล่นเหรอดาบผมหล่นไปไหนอะ
เอาไปตายเหรอเฟิร์
ไม่ตายอยู่ของของ
ไม่รู้ว่าเหมือนกันเดินไปทางโน้นอ่ะ
อ๋อนี่ไงนี่ไงผมเจอ
พอเหอะตายอ่ะพอเหอะอีฉันเออไม่
นั่นแหละอยู่ข้างล่าง ดาบโดนตัวเองอะดิ
นักเก็บตา เก็บตานักเก็บตานักเก็บตานักเก็บตา อุ้ย กีตาร์ เป็นไรอ่ะ มันไม่รู้เลยลิงเกมกับโฟกหรือลิงกับเฟิร์ส
ครับ
การแบบว่าเดินถือของชนปุย ปันปันเอเลนปันเอเลนเอเลนเอเลนพี่พี่พงพี่พงเอเลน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 
อุ้ย
โอ้ยเหี้ยตายเลยเหรอวะเหี้ย
แค่ดอกเดียวหน้าหงาย
ค้อน ไม้ ไม้ค้อนค้อนโดนทุกโดนทุก
แรงชิบหาย
ค้อน
ตัวตายเกือบหมดเลยค้อนค้อนมันแรงร้อยห้าสิบ damage
แตกว่ะ
แรงชิบหาย
แกเฟยเจอคว้างค้อนคว้างค้อนไปไง
เลิศเลิศ
เทพเจ้าทอหรือเปล่า
เอา
เอ๊ะตรงเหมือนจะมีเครื่องเซิร์ฟเวอร์นะ
เทพทองอุ้ยรับสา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 ย ตึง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 รู้เลยว่าใช้ Android อ่ะคือแบบ
<laughs>
เฮียตู้เซิร์ฟเวอร์
เซิร์ฟเวอร์ยกไม่ได้นะ
อ๋ออุ้ยอะไรวะ
คนอยู่ข้างหลังยกยกขวางหน้าคนเขียนกูงงไปหมดเนี่ยไม่มีความสามัคคีอะไรทั้งนั้น
เน้นนัว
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 พูดถึงเออจริง เออพูดถึงที่ตอนที่เราเข้าดิสนะพี่ปินอันนั้นเฮี้ยเกินไร้ความสามัคคีเฮี้ยสุดๆ
อ่ะดูดิ
เอาออกไปได้
อ่าพี่พี่จับไว้ให้พี่จับไว้ให้แล้วพี่จับไว้ให้แล้ว
ได้พี่ ปล่อยเลยพี่ปล่อยเลย
ข้างหน้ามีเหวข้างหน้ามีเหว
เออเออ
โอ้ยสรุปกูเนี่ยแหละตกตาย
เยี่ยโมจะดูเขายกของแต่จะโดนตุ๋ยเหี้ย
จริง
เดี๋ยวดูให้ดูให้
เกินบอกเกินบอก
เอ้ยทุกคนมีผี
งงมาก
ส่งเลยปะ
ดังเงียบเลยค่ะ
ส่งเลยไหมส่งเลยส่งเลยเดี๋ยวไปเอาเงินไปห้องอื่น
ส่งเลย ควาย
หนักพี่ไป
มีอีกปะ
ในห้องขวาเนี่ยห้องขวาเนี่ย
เออเลยยังไม่ได้เปิดปะ
อ้าว ขาดอีกเหรอ
ใต้กันนิ้ว
เดี๋ยวเสียงเสียงโดนตุยตูดมากข้างหลัง
ว่าเปิดหมดแล้วงง
ผมคือเดินกลับบ้านไปแล้วนี่
เออผมเดินกลับบ้านไปครึ่งทาง
เกี่ยว เกี่ยว
แต่ละคน
ทิ้งเกิน
โอ้ มัน
แต่ละคนแต่ละคนโคตรสามัคคี
ทิ้งกันเกิน
ด่านนี้กูบอกเลยนะมอนเป็นสิบ
เฮ้ยเหี้ยตาลายอีสัตว์
พี่ปิ้นอะไร เอ้าผม
มองหาแผ่นไม้ไม่เจอ
แดงยังไม่
อี
แดงยังไม่ถึง
เอาเข้าไปก่อนเอาเข้าไปก่อน
เออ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 แล้วรอยกรอยก
โอเคโอเค
โอ้
เดี๋ยวเฟิร์สลากไปให้คนตรงนู้น พี่ปีนอันนี้ไปหน่อย อ๋ออ๋อโอเค ก็อันนี้ไปได้ปะ
สรุปชนพี่ปิ๊นตุยล้มตกเหวตาย
จริงจบเกมอวสาน ending
ส่งเลยโอ้โหโอ้โห
โอ้
อ่ะแล้วของใหญ่อ่ะอ๋อ
โอ้โห
เออ
ส่งเลยเหรอ
ส่งเลยส่งเลย
เฮ้ยข้างบนมีของนะข้างบนมีของ
เอา
ไม่ถ้วยแล้วไม่ถ้วยแล้วปอนทิ้งเลย
เอาไม่ไม่ถ้วยหรอกไม่ พี่ปิ๊นเราจะไม่เอาถ้วยรางวัลเหรอ
คนเยอะ
พี่หมิ่นเงินน้อยหรือเปล่าพี่ปิ๊น
จริงพี่หมิ่นเงินน้อยตอนเนี้ย
ไปทางนี้ดีกว่าวะ
อ้า โอ้โหเฉียดหัวเวอร์
ตลกอีมิวมากวิ่งไปเจอ เจอผี ไม่แน่ใจ
อ๋อโอเค โอเคเนี่ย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  ขึ้นลงขึ้น
ปล่อยก่อนเลย
เออว่าที่โอ้ย มันระเบิดพร้อมกับใบมีดมั้ง
เป็ดมันโกรธใครมาวะไอ้สัตว์
อ้าตีไหม เออ เอาไป ไปไป
ผีโคตรเยอะ
แปลงร่าง
เหี้ยเป็ดมันโกรธใครมาวะไอ้สัตว์